น้องๆ เคยดูการ์ตูนไหมครับ หรือที่เราเรียกว่าแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันเนี่ยก็คือการทำภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ วันนี้เรามาลองทำภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวแบบไอน์สไตน์นะครับ โดยผมมีผู้ช่วยตัวน้อยของผมนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตินนาสัตยาวนิชค่ะค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรนะครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำให้นก อ่า นกตัวเล็กๆ เข้าไปอยู่ในกรงได้
อืมฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลย แต่คราวนี้เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมีนกกับกรงถูกไหมอ่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ ใช่
วิธีการก็คือว่าเราเอากระดาษสองแผ่นนี้เราจะมาวาดภาพนกกับกรง นกเนี่ยเราใช้สีแดงดีกว่าเนาะ
สีแดงค่ะ
มันจะได้เห็นชัดนะครับ แล้วก็กรงเนี่ยเราจะใช้เป็นปากกาเมจิกสีเขียวอย่างนี้นะครับโอเค
สีเขียวค่ะ
คราวนี้กรงเนี่ยเราจะต้องวาดให้ใหญ่กว่านกใช่ไหมครับ
ต่อไปเราก็จะใช้กาวติดนะคะ
โอเคอ่าไหนลองดูซิเราเอาสองภาพเนี่ยมาแปะกัน
แล้วเราก็จะทาตรงกลางเพื่อจะเสียบไม้เข้าไปข้างใน
อืม
เราก็จะแปะทับลงไปอีกด้านหนึ่ง
อืม
กดมันสักนิดนึงให้มันติดทนหน่อย
ดูท่าทางมัน แล้วก็รอให้กาวมันแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วแก้วนี้ไว้ทำไมล่ะครับ
แก้วนี้นะคะ เราจะเอามาเจาะรูทั้งสองข้างค่ะ
โอเคครับ
แล้วเราก็จะติดหลอดเข้าไป แล้วก็เจาะด้านใต้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้ใส่เชือกเข้าไป
โอเค โอเค อืมอ่าไหนลองดู
นี่น่าทำมาเสร็จแล้วค่ะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อโอเค ก็คือว่าดูแล้วเนี่ยก็คือว่ามีหลอดโผล่มาด้านข้างประมาณสักหนึ่งเซนนะครับแล้วเอาสกอตเทปติดไว้ตรงรูใช่ไหมครับแล้วด้านล่างเนี่ยก็มีรูอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ มีรูเพื่อสอดเชือกเข้าไป
โอเคอ่ะน่าสนใจแล้วเนี่ยกำลังอยากจะรู้เลยว่าแล้วยังไงต่อครับ
ต่อไปนะคะ แล้วก็ใส่เชือก
อ่าดังนั้นเราเอาเชือกร้อยเข้าไปแล้วก็กระทุ้งมันเข้าไปหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ ใช่
นะครับแค่นี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาเชือกตรงนี้เข้าไปร้อยอยู่ระหว่างหลอด
อืม หลอดทั้งสองอัน
เราก็เอาไม้นี้นะครับ
เสียบเข้าไปเลยค่ะ
เสียบเข้าไปใช่ไหมครับโอเคแล้วเราก็เอาเชือกตรงเนี้ยดึงมาให้อยู่
ตรงกลาง
ผูกกับไม้ตรงกลาง
ใช่
แล้วก็ดึงแค่นี้แล้วเราก็
ง่ายๆแค่นี้เลยตัดเชือกเราต้องตัดเชือก
ง่ายๆเนาะแล้วเราก็หมุนเชือก เชือกก็เดี๋ยวเราหมุนเนี่ยเชือกนี้เราก็ใช้ใช้ประมาณสักเมตรหนึ่งก็ได้ครับเราก็หมุนไปเรื่อยๆที่เราทำอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะดึงเดี๋ยวเราจะดึงเชือกแล้วทำให้ภาพเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวถูกไหมดูนะนี่กรงนี่นกถูกไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะดึงตรงนี้
โอ้โห
นี่นาเห็นภาพอะไรนกอยู่ในกรงเปล่า
เห็นค่ะ นกอะกะเข้าไปอยู่ในกรงแล้วนะคะเนี่ย
เออ นะครับที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังเฉลยกันเลยครับการที่เรามองเห็นภาพนกซ้อนอยู่ในกรงได้นะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วภาพนกกับกรงเป็นคนละภาพกันเกิดขึ้นจากการมองเห็นภาพติตตาเมื่อตาของคนเรามองภาพอย่างต่อเนื่องเรตินาหรือว่าจอตาของเรานี่นะครับจะรักษาภาพนี้ไว้ในระยะสั้นๆประมาณหนึ่งส่วนสามวินาทีหากมีภาพอื่นแทรกเข้ามาในระยะเวลาดังกล่าวสมองของเราจะเชื่อมโยงภาพทั้งสองเข้าด้วยกันทำให้เห็นเป็นภาพต่อเนื่องนะครับเราจึงเห็นนกเข้าไปซ้อนอยู่ในกรงได้ไงล่ะครับ หลักการภาพติตตานะครับเป็นพื้นฐานของการสร้างภาพยนตร์การ์ตูนที่ทำให้ภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับโดยการนำภาพนิ่งเนี่ยมาเรียงลำดับกันและแสดงผลอย่างต่อเนื่องทำให้ดวงตาของเราเนี่ยสามารถที่จะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ครับ